ช่างสุขล้นหัวใจเราจริงเอ่ย
มีกรเหมือนกัน
มีกร
เอา
อะไร
วันนี้ดีใจจะได้ผัว
แม่
หลังจากเสียตัวมาหลายหน
ว้าว
วันนี้มีผัวเป็นตัวตน
ว้าว
แต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ได้จำ
แล้วตกลงลูกมีกี่คนแน่เนี่ย นี่มึงลบหน้าจะกลับบ้านใช่ไหมล่ะ โอเคเลยมีแฟนยัง
ยัง
ทำไมน้องไม่ แต่งงาน
แม่ไม่ให้พูดแม่ไม่ให้พูด
เขาอาจจะไม่ได้ยินก็ได้
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
แม่ไม่ให้พูดแม่ไม่ให้พูด
แล้วกูจะร้องยังไง มึงไม่พูดแล้วกูจะร้องยังไงนี่แบบเฉย
ก็แม่สั่งว่าไม่ให้พูดอ่ะ
วันนี้พูดได้ลูก นิดนึงนะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปหนักก็บ้านมึงเสียมันไหล
จะขอโศกความเศร้าให้เน่าใจ
มึงจะทำไมกูแล้วนะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญมึงแล้วไอ้บ้า
ใครจะมาเมียงมองและไม่ตา
โอ๊ยไอ้บ้ากูรำคาญ
แต่งงานเถอะน้อง
กูจะไม่ฟ้องแม่ที่บ้าน
เดี๋ยวตายไปยมบาลอีกสงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วล่ะนะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เดี๋ยวฟาดกับบ้านมึงเสียดีมาก
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ก็ช่างพ่อมึงอะไร
ทั้งแม่ พ่อแม่
เฮ้ยเราอย่ายุ่ง
ใจเย็นก่อน
เรา